ค่ะสบายดีพี่น้องปองไปวัสกุลสุคนเจ้าค่ะบอกอัมรากากีเจ้าค่ะ ราชินีแห่ง สวนไร่เจ้าค่ะสวยแล้วก็รวยมากมีบ้านมีรถคโรวีวีมีตุ๊กตาบรายเจ้าค่ะ พี่น้องมานี่ มาไถมาเบิกที่ค่ะ ในสวนนี่แหละข้าวโพดก็เก็บไปเบิดแล้ว อีหยังก็บริมีดอกค่ะเป็นโล่งเปล่าละค่ะเอางัวมาผูกสองหมื่นแล้วเจ้าค่ะ แล้วก็เริ่มแปลแล้วก็เลย มาไถ ไถกบนะพี่น้อง ไถหุดไว้ก่อนแล้วก็ถ้าได้ไถคู่ดอกว่าสิปลูกหยังก็ยังบ่รู้นะเจ้าค่ะยังบ่แน่ว่าสิได้พืชพันธุ์อิหยังมาปลูกพี่น้องก็บ่แน่อาจสิเป็นมันแก้วเนาะพี่น้องหลายคนที่แนะนำมามาลาเอาข้าวโพดออกแล้วก็เอามันแก้วมาลงนะพี่น้องเป็นมันแก้วแล้วก็ เป็นถั่วดินจังซี่นะพี่น้อง มันก็น่าจะดีนะดีกว่าปล่อยที่โล่งไปเฉยๆนะ ก็น่าจะงามนะพี่น้อง น้ำมันก็บ่ค่อยหึมดอกเพราะว่า มันมันค่อยมันโน่นแน่นะจ๊ะ ดีกว่าปล่อยที่ว่างเปล่าแล้วค่ะ ทำไปแล้วค่ะจนกว่าชีวิตจะหาไม่จนกว่าเพชรบ่ได้แล้วก็จนกว่าเสียหยังบ่ได้แล้วก็จะจะสิอยู่เทศ วันนี้ก็มีแบบแป๊บมาซอยจ้ะค่ะ มาซอยไถหุด ก็อาจจะบ่ได้ใช้ไถสำนีแล้วก็ใช้ไม่จักหน่อยยับมาอีกสักหน่อยหนึ่งล่ะเจ้าค่ะ ไถหุดไว้ให้หญ้าตายนะพี่น้องให้หญ้าตายแล้วค่อยปลูก แล้วค่อยไถคูขึ้นมาแล้วก็ค่อยปลูก มาดูกันว่าค่ะว่าจะเฮ็ดได้ส่ำใดแล้วเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ฝนตกรินแหละพี่น้องโอ้ยพายุเข้าแล้วสงสัย ฝนตกรินลงเรื่อยไรว่า บ่เห็นวาง หนทางเดียวเปียกเปื้อนหลายแท้แต่ขี้ตมมาดูนำกันนะคะ ว่าบ่แปดสิไทยได้ส่ำใดเจ้าค่ะ ดินมันก็ค่อนข้างจะงามอยู่เด้จ้ะ โอ้ยกบกบกบ โอ้ยกบ กบขน้อยเห็นกบ เนี่ยพี่น้อง กบคุบเอาก่อน นี่แน่ พี่น้องอย่าลืมซื้อเลขเด้อเลขกบ สักสี่หกสี่ฮ่า หลายเติบอยู่ด้วยนี่นะ หลายคู่เติบด้วยนี่ ท้ายปิ้นให้หยาตายนะเจ้าค่ะ ท้ายปิ้นให้หยาตาย สู้ๆคนหล่อ ไทยอีกได้นะหันนะ อีกซอกหนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะตอนหนึ่งนะคะ กว้างอยู่เด้อ สิปลูกยังแน่ๆบุ เหลืออีกตอนหนึ่งเจ้าค่ะตอนอีกฝั่งหนึ่งเสร็จเรียบร้อยไปแล้วเจ้าค่ะ สู้ๆสิหาเมียให้ดอก สิแต่งให้พร้อม แต่ว่าหาเองบ่เอานะคะ บ่แต่งให้พร้อมแต่งเองโลด ใส่ได้แค่นี้แล้วเจ้าค่ะ กบได้กบหน่อยปล่อยมันดอกตัวเดียวหนึ่ง บ่พอป่นพออ้อมดอกเจ้าค่ะ อ่า ปล่อยไปแล้วก็จงเลขออกเด้อค่ะ เลขกบเด้อ อัน สักสี่หกสี่ หัวนางเอ๋ย อ้ายสั่งป่าไรไว้กลางให้แก่หมูกาเด นอ เฮ็ดให้นางผิดหวังอ้างมาโนโซกัน ความมักเขาเคยสร้างหวังว่าสิมีสุขแต่พี่เด้อ ตอนนี้นางเป็นทุกข์อ่างใน หัวใจนี้ พี่น้องเจ้าค่ะปลูกอะไรดีเจ้าค่ะปลูกมันแก้วอะไรดีเนาะตอนแรกนะอยากได้อันมันฝรั่งมาปลูกพี่น้องไปหาพันธุ์หาหัวมันบ่ได้เจ้าค่ะ ตอนแรกว่าอยากไถเป็นคู่นะปลูกมันฝรั่งแหมบ่เคยปลูก แต่ว่านางนางว่ามันแซ่บได้มันฝรั่งเนาะพี่น้อง เอามาทอดเอามาเฮ็ด เฟรนช์ฟรายกินนะแม่เจ้าค่ะแซ่บ แต่ว่ามันแก้วก็แซ่บคือกันเนาะพี่น้องเนาะ เอามาผานผานผานซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็ อันพึ่งไว้สักหน่อยนึงอะนะพอมันยุบน้ำแล้วก็เอามาทอดมันก็แซ่บคือกัน ฝนก็ตกดินลงมาอีกแล้วเจ้าค่ะพายุมาพายุมา บนในท้องผ้าคือลือคีรีเลยบัดที่เนี่ย สิแรงหรือสิคอยกับรู้นะเจ้าค่ะ ผลมะกะโคตรกับผ่านไปพี่น้องบ่งามบ่ได้กินค่ะปลูกไว้ธรรมชาติมันมาสิได้กินเนาะพี่น้อง บ่ใส่ปุ๋นใส่ปุ๋ยเจ้าค่ะ เห็นเขาเจ้าปลูกพี่น้องเขาเจ้าเอาถุงยางอ้อมอันอ้อมคู่มันน่ะแหม่พี่น้อง นางก็บ่เคยเฮียนอัน การเกษตรมาเนาะเฮ็ดเป็นคู่แล้วก็ถุงยางอ้อมโฮมโฮมโฮมแล้วก็จกเป็นหูลงแล้วก็ฝัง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 นั่นนะพี่น้องฝัง ฝังอัน ลำอันมันน่ะแหม่พี่น้องแล้วมันก็ขึ้นบ่ให้มันหญ้าเกิดบ่ฮึอะไรบ่ ใกล้จะเสร็จไปอีกแล้วตอนหนึ่งเจ้าค่ะ ดีพาพี่น้องย่างไป <coughs> จอบเบิ่งมืออือนาง กะสิไถแต่ซ้ำนี่แหละพี่น้องแต่ซ้ำนี่แหละเจ้าค่ะ ซ้ำนี่ก็กว้างเลยนะ ถ้าเฮ็ดเป็นคู่เบิ่งก็จักสีหายังมาปลูกล่ะค่ะมันหลายล่ะค่ะ อืม อย่าไถลงรถไรนะมันสิค้าแล้วก็ตายแล้วบ่มีไผมาหามขึ้นนะคะ ทางนี้ก็สิปล่อยโล่งพี่น้องทางนี้ก็สิปล่อยโล่งไป บ่มีแนวสิปลูกเห็นไหม ก็มีดอกแนวมันแต่ว่าบ่มีพันธุ์มันค่ะสิไปหาซื้อหาหยังก็มันยาก ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดเนาะจ้ะ มาจ้าเบิ่งบักเออโอ้ยมันก้อยมันหงอยบ่ได้พี่น้องเอ้ยมันหึมน้ำบ่ฮึมแนวใดบ่ เออ หมากมันก็เริ่มแก่เบิดแล้วเจ้าค่ะ อิหยังจังว่าหมากบ่ใหญ่แท้ สิบ่ได้พอหนึ่งกินแล้วบ่โอ้ยซ้ำไข่ห่ำ นี่ค่ะหมากดกอยู่เด้อ เนี่ยเจ้าค่ะ มันเริ่มก้อยแล้วเครือมันนั่นพุ่น เนี่ยค่ะ หลายหมากดกอยู่นะจ๊ะกระเทยปลูกเป็นหมากนะจ๊ะ บอกไว้ก่อนมีอะไรกระเทยจะทำไม่ได้คะ เพียหมากมัน แล้วก็เพีย อันป้อนแอนแป้น หลายอยู่ทั้งผูกก็มี สิปิดไปให้คุณแม่หนึ่งอยู่ เสร็จเรียบร้อยเจ้าค่ะ ผ่านไปเลยขั้นตอนหนึ่ง เหลืออีกขั้นตอนหนึ่งไทยปีนเจ้าค่ะ เราะสวนเราะสวนพาเราะสวนเบิ่งอ้อยนางบัดนี้หลังจากที่ใส่ผุ่นขึ้นมาแล้วมันสิงามส่ำใดเนาะจ้ะ กระสวยก็ยังคนสั่งบ่ได้มีบ่ได้มีเลย พาส้มสวนอ้อยพี่น้อง อ้อยนางสวยแล้วนะเจ้าค่ะ พันบริห้าศูนย์เจ้าค่ะ อนาคตต่อไปก็จะเป็นแม่ค้าปั้นอ้อยบ่ฮื้อใดบุ ปีหน้าอาจจะได้ขยายพันธุ์มาละจ้ะพี่น้อง ข้าวโพดกับบ่แม่นเอาเบิดเด้อย่างๆนะคะ ยังย่างอยู่นะคะ กินทันได้เบิดเจ้าค่ะ เนี่ยผักมัน ผักมันยังมีอยู่พอได้กินอยู่นะคะ เก็บไปนำ อ้อยนางกำลังสวยเลย ดีใจจ้ะค่ะดีใจฝนตกมาหลังจากที่เราใส่ผุ่นแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็ฝนมาห่มมาห้ำมันนะ มันก็สดชื่นเขียวสะอุ่มจากเมื่อก่อนนะคะ โอ้ย แห้งกุ่นๆค่ะทุกวันนี้ล่ะคะ เขียวค่ะอ้อยของนางเขียวเจ้าค่ะ ขอบคุณเจ้าของพันธุ์อ้อยเด้อ มันเป็นหมากเป็นผลเป็นลำแล้วกันอย่าลืมมากินเด้อเจ้าค่ะ สวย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  พี่น้องการที่เราใส่พุ่นมันเนาะมันก็งามเด้อพี่น้องงามแล้วก็งามยืมงามดนนะแม่พี่น้องอืม เนี่ย กำลังเกิดป้องขึ้นมาแล้วเจ้าค่ะ อืม ใส่ปุ่นใส่ปุ่น แต่ปุ๋ยยังไม่ได้ลงสารเคมีนะคะนางบ่ได้ใส่สารเคมีเลยนะจ๊ะ ว้ายยังไม่เห็ด โอ้ยงัวเข้า โอ้ย ตายแล้วงัวไผ่เดพิตาขาทิมแท้ โอ้ย ฮะ งัวไผ่อยากหู้ได้ว่างัวไผ่ มาเหยียบอ้อยนางจะว่าอ้อยนางหัก โอ้ย นี่มันหักออกเลย อืม สมาศูนย์แต่กระเทยศูนย์กักแท้ เพื่อสิได้พันไม้ลำบากลำยากแค่ไหนคะ โอ้ย อ้อยสวยอ้อยสวย โอ้ย ว่าจังใดก็ได้ ยังเสียดายอยู่เด้ เดี๋ยวนางก็สิเอาพุ่นมาใส่อีกรอบหนึ่งนะจ๊ะคะจะใส่พุ่น รอให้พ่นพุ่นจืดแล้วก็เสียมาใส่อีกทีหนึ่ง พุ่นแหละพี่น้อง การสิปลูกสิพังกันหลังพุ่นแหละ หลังจากอัน พังเบิ่งพายุแล้วพุ่นแหละพี่รา จะสิได้ปลูก โอ้ยพุ่นแหละมาแกมาขะโคตรหน่อยเนี่ย เป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ ตะนางที่ร่ำรอบนี่ก็สิได้ลื้อแล้วพี่น้องเอ้ยสิไปเด ไปอ้อมไก่แล้วค่ะ เพราะเข่าก็เริ่มออกง่วงแหละ ก็สิได้ไปอ้อมไก่ สิได้ลื้อออกเบิดแล้วล่ะค่ะ มาถึงนี่ก็บอกว่าร้ายใหญ่ห่างนะเจ้าค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อเจ้าค่ะขอบคุณเอื้อยอ้ายทั้งหลายโดยเจ้าค่ะ ไปแล้วสบายดี